สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกรชนกสุตตาพาหะ ผู้อำนวยการโรงเรียน Potinimitwittayakom สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานนทบุรี โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนทั้งสิ้น สิบห้าล้านสามแสนบาท ในโอกาสนี้ดิฉันขอรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานตามโครงการดังต่อไปนี้ค่ะ
โรงเรียน Potinimitwittayakom ได้รับงบประมาณจัดสรรและอยู่ระหว่างการดำเนินงานดังนี้
หนึ่ง จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยงบประมาณจำนวน สามแสน บาท เช่น เครื่องกดเจลแอลกอฮอล์แบบเหยียบ สบู่เหลวล้างมือ เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ พร้อมจ่ายเจลแอลกอฮอล์ เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรด เป็นต้น
สอง ปรับปรุงอาคารเรียนด้วยงบประมาณ เก้าล้านสองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท โดยได้ดำเนินการดังนี้
หนึ่ง ทาสีอาคารเรียนใหม่ สอง ปรับปรุงห้องโสตทัศนูปกรณ์ เปลี่ยนเก้าอี้ เปลี่ยนพื้นจากพรมเป็นพื้นลามิเนต ปรับปรุงระบบไฟในห้องโสตให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ สาม ห้องสมุด โดยมีการปรับปรุงพื้นจากกระเบื้องเป็นลามิเนต และ สี่ กั้นแผงห้องกระจก อุทยานแห่งการเรียนรู้ ไอ ซี ที ค่ะ
มาถึงหัวข้อที่สามนะคะ คือในส่วนของการก่อสร้างอาคารเรียน ซึ่งโรงเรียน Potinimitwittayakom ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารจำนวนสองหลัง ด้วยงบประมาณ หกล้านหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท
ซึ่งก็คือ อาคารโรงฝึกงาน รหัสอาคาร หนึ่งศูนย์สองทับสองเจ็ด จำนวน สามล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และอาคารห้องสมุด จำนวน สามล้านหนึ่งพันสี่ร้อย บาท
นอกจากจะมีการปรับปรุงด้านอาคารสถานที่แล้ว โรงเรียน Potinimitwittayakom ยังมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ประกอบไปด้วยหลักสูตรห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ค้นพบความถนัดของตนเอง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามความถนัดและความชอบ โดยใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ
ประกอบด้วย หนึ่ง ห้องเรียน เอส เอ็ม ที สอง ห้องเรียน ไอ อี ซี สาม ห้องเรียน ไอ ซี บี สี่ ห้องเรียน อี ที เอ็ม ห้า ห้องเรียน เอส ซี
และหลักสูตรห้องเรียนเน้นอาชีพในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียน และเพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนเข้าสู่ระดับอุดมศึกษา เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญของชาติที่มีศักยภาพในอนาคต
ประกอบด้วย หนึ่ง ห้องเรียนเตรียมวิศวกรรม สอง ห้องเรียนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ สาม ห้องเรียนอังกฤษธุรกิจ สี่ ห้องเรียนจีนธุรกิจ ห้า ห้องเรียนศิลปกรรม หก ห้องเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา
นอกจากนี้แล้ว โรงเรียน Potinimitwittayakom ยังได้ดำเนินการในเรื่องของสถานศึกษาปลอดภัย โดยได้มีการจัดทำคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย และแบ่งพื้นที่โรงเรียนออกเป็น สาม พื้นที่ โดยใช้เกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุ การเกิดอุบัติภัย การมั่วสุมอบายมุข และการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
ได้แก่ หนึ่ง พื้นที่ความปลอดภัยต่ำสุด หรือโซนสีแดง ได้แก่บริเวณห้องน้ำของโรงเรียน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สนามกีฬาฟุตบอล แปลงเกษตร โรงอาหาร หอประชุมพงศักดิ์ปกป้อง สอง พื้นที่ความปลอดภัยปานกลาง หรือโซนสีเหลือง ได้แก่ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ลานกีฬาในร่ม สำนักงานต่างๆ ลานสนามบาสเกตบอล ห้องพักครู ห้อง ไอ ซี ที ห้องสมุด สาม พื้นที่ความปลอดภัยมากที่สุด หรือโซนสีเขียว เป็นพื้นที่โล่ง สามารถมองเห็นได้ตลอดเวลา ไม่มีจุดอับสายตา และมีนักเรียนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่เกิดเหตุอันตรายในบริเวณดังกล่าว ได้แก่ ลานอเนกประสงค์หน้าเสาธง สำนักงานผู้อำนวยการ บ้านพักครู วิหารหลวงปู่ขาว ห้องพยาบาล
โรงเรียนของเราก็ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนให้มีความก้าวหน้าภายใต้วิสัยทัศน์ของโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาที่ว่าการศึกษาเพื่อความเท่าเทียมและความเป็นเลิศ สวัสดีค่ะ